ค่ะ เรามาดูเรื่องของสมการกราฟเส้นตรงนะคะ สมการกราฟเส้นตรงอ่ะอันที่หนึ่งแบบนี้นะคะ y ลบ y หนึ่ง เท่ากับ m คูณ x ลบ x หนึ่ง อันนี้เป็นสมการเส้นตรงแบบที่หนึ่งนะคะ อะไร m เนี่ยคือความชันค่ะ m คือความชัน แล้วก็ x หนึ่ง กับ y หนึ่ง จุดที่กราฟผ่าน จุดที่กราฟผ่านนะคะ แล้วก็ p x y เนี่ย p x y เป็นจุดใดๆบนกราฟค่ะ เป็นจุดใดๆบนกราฟอ่ะอันนี้คือสมการเส้นตรงแบบที่หนึ่งนะคะ เอาไว้ใช้สำหรับหาว่าสมการนั้นมีหน้าตาเป็นยังไงนะคะ m คือความชัน x หนึ่ง และ y หนึ่ง เป็นจุดที่กราฟผ่าน เป็นจุดที่กราฟผ่านงั้นถ้าเจอคำสั่งว่าจงหาสมการกราฟเส้นตรง สิ่งแรกที่หนูจะต้องหาให้ได้ก็คือความชัน ไม่ว่าโจทย์เขาจะให้ยังไงมาก็ตามต้องสืบค้นหาความชันให้เจอ อันที่สองต้องรู้ว่ากราฟนั้นนะคะผ่านจุดใดจุดหนึ่งนะจุดเดียว x หนึ่ง y หนึ่ง แล้วก็ไปแทนค่าในสมการนะคะ จากนั้นจากนั้นพอแทนค่าเสร็จนักเรียนจัดให้อยู่ในรูปของ ax บวก by บวก c เท่ากับศูนย์ จัดสมการหนึ่งให้เป็นแบบที่สอง ซึ่งเป็นแบบที่นิยมตอบนะคะ เป็นแบบที่พบเจอกันอยู่บ่อยๆ สมการแบบที่สองนี้เรียกว่าสมการมาตรฐาน โทษโทษ สมการทั่วไป ทั่วไปเท่ากับศูนย์นะคะ เท่ากับศูนย์ a เนี่ยคือตัวเลขหน้า x b คือตัวเลขหน้า y ส่วน c เป็นค่าคงที่นะคะ a เป็นศูนย์ได้ b เป็นศูนย์ได้ c เป็นศูนย์ได้ แต่ไม่เป็นศูนย์พร้อมกัน a กับ b เนี่ยเป็นศูนย์พร้อมกันไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าสมการแบบนี้หนูเจอ หนูเจอนะคะ หนูต้องบอกให้ได้ว่าความชันนะมันมีค่าเท่ากับลบ a ส่วน b ค่ะ a คือสัมประสิทธิ์ของ x b คือสัมประสิทธิ์ของ y ถ้าเห็นสมการปุ๊บ ตอบทันทีเลย ความชันเท่ากับลบ a ส่วน b สมการแบบที่สามเป็นสมการที่โดดเดี่ยว y ค่ะ y เท่ากับ mx บวก c นะคะ m คือความชันเหมือนเดิม m คือความชัน m คือความชัน ส่วน c ถ้าเป็นสมการแบบที่สามเนี่ย c จะบอกระยะตัด ระยะตัดแกน y นะคะ c จะบอกระยะตัดแกน y สมการแบบที่สามนะคะ y เท่ากับ mx บวก c m ตัวเลขหน้า x นี่เป็นความชันค่ะ c เป็นระยะตัดแกน y โอเคนะคะ สมการเส้นตรง เรารู้แค่สามแบบพอแบบที่สี่ครูว่ามันไม่จำเป็นนะคะ ในหนังสือจะมีแบบอื่นด้วย แต่ครูว่ามันไม่จำเป็น หนึ่ง สอง และสาม โอเคจ้ะ